นี้นะคะใครจะซื้อขายโดยเฉพาะของมีค่าเนี่ยในโลกออนไลน์ต้องระวังให้ดีนะคะอันนี้เขาจะขายค่ะขายนาฬิกาหรูแต่ปรากฏว่าเสียเงินไปเนี่ยคือเสียของไปทั้งหมดมูลค่ารวมกันเป็น10
ครับ
ล้านบาทเลยค่ะ นี่เป็นภาพนะคะขณะที่ผู้เสียหายนับ10 รายไปรวมตัวกันร้องขอความช่วยเหลือที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพติดต่อขอซื้อทรัพย์สินมีค่าราคาแพงแต่สุดท้ายเชิดสินค้าไปหนึ่งในผู้เสียหายค่ะอายุ 55 ปีนะคะบอกว่าเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมามีการประกาศขายนาฬิกายี่ห้อปาเต็ก2 เรือนเขาประกาศขายนี่แหละมูลค่า6 ล้านบาทผ่านทางกลุ่มซื้อขายนาฬิกาใน Facebook แล้วก็มีผู้ชายชื่อเบสติดต่อเข้ามาบอกว่าขอซื้อทั้ง2 เรือนเลยเอาแบบนี้เอานาฬิกาไปตรวจที่ศูนย์เพื่อยืนยันว่าเป็นของจริงแล้วก็ให้ถ่ายคลิปยืนยันว่าเป็นของจริงหลังตรวจสอบเสร็จนะคะก็มีการออกอุบายกำชับว่าให้นำนาฬิกาหรูทั้ง2 เรือนไปส่งที่บริษัทขนส่งสินค้าที่สาขารัชดาซอย 3 พร้อมกับให้ส่งเลขยืนยันการส่งไปให้ พอมิจฉาชีพรายนี้ได้รับเลขยืนยันการส่งก็ออกอุบายบอกว่าให้ผู้เสียหายไปตรวจสอบยอดเงินที่ตู้ ATM เลยเอาเหยื่อหลงเชื่อนะคะออกจากบริษัทขนส่งสินค้าไปยังตู้ ATM แต่กลับพบว่าไม่มีการโอนเงินมาค่ะก็เลยย้อนกลับไปที่รับฝากส่งพัสดุก็พบว่ามีบุคคลมาแอบอ้างว่าเป็นผู้เสียหายนำเลขยืนยันการส่งมาขอยกเลิกฝากส่งนะคะอ้างว่าผู้ส่งสินค้าให้มารับสินค้ากลับค่ะแล้วบริษัทขนส่งก็ให้มิจฉาชีพไปโดยไม่มีการขอเอกสารหรือว่าหลักฐานเอาไว้พอผู้เสียหายทราบว่าโดนหลอกจะกลับไปเอาสินค้าที่บริษัทขนส่งกลับพบว่าสินค้าที่ฝากนั้นไม่อยู่แล้วก็เลยเป็นการตอกย้ำว่าถูกหลอกแน่นอนค่ะ
ลักษณะคือมันเป็นมูลค่าเป็นนาฬิกาที่มูลค่าสูง ก็คือเป็นปาเต้ฟิลิปนะครับ2 เรือนนะครับ ซึ่ง พอมันเกิดเคสแบบนี้แล้วเนี่ย ลักษณะคือให้ไปออกไปกดเงินอะไรเนี่ยลักษณะคล้ายกันคราวนี้ก็มีไรเดอร์มายกเลิกเอาของไปเหมือนกัน
ให้คุณออกไป
ใช่เหมือนกัน
พอเรามาเจอกับกรณีขนส่งอ่ะเราอย่างที่บอกค่ะเราไม่คิดว่าเฮ้ยมันหละหลวมได้ขนาดนี้เลยหรอมันทำแบบนี้ได้ด้วยหรอเนี่ยค่ะมันเหมือนเป็นการมันเหมือนเปิดช่องให้กับโจรแบบว่าทำอะไรได้ง่ายๆอะค่ะ
ทางด้านของทนายเจสนะคะหรือว่านายณัฐปกรณ์สุดชาค่ะบอกว่ามีผู้เสียหายโดนหลอกลักษณะแบบนี้โดยมิจฉาชีพคนเดียวกันมากกว่า15
ครับ
คนบางคนโดนหลอกซื้อโทรศัพท์มือถือบางคนก็เป็นนาฬิกาแพงๆหรือว่าเป็นสินค้าแพงๆอะค่ะรวมมูลค่าความเสียหายกว่า10 ล้านบาทแล้วยังทราบว่ามิจฉาชีพคนนี้มีหมายจับติดตัวเยอะด้วย
โอ้โฮ
แต่ยังคงลอยนวลหลอกคนอื่นไปเรื่อยๆนะคะเลยมาร้องที่กองปราบค่ะช่วยดำเนินคดีฐานฉ้อโกงประชาชนเพราะว่าคดีเกิดขึ้นหลายท้องที่เชื่อว่าน่าจะทำเป็นขบวนการด้วยเบื้องต้นพนักงานสอบสวน
ครับ
รับแจ้งสอบปากคำผู้เสียหายดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป แล้วก็จะพยายามตามตัวคนร้ายมาให้ได้ค่ะ